อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนภัทรลิ้มตระกูล วันนี้ผมจะมาทำ เมนูชื่อยำไข่ดาวนะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่าย แถมอร่อยด้วยนะครับ ไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมทั้งหมดในเมนูยำไข่ดาวนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือไข่นะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็หอมซอยนะครับ แล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ยำวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ พริกขี้หนู แล้วก็กุ้งครับ แล้วก็มีน้ำหมูสับนะครับ น้ำหมูสับนี่เราเวลาทำนี่เราจะใส่เกลือนิดนึงนะเพื่อให้มีรสเค็ม นิดนึงนะครับ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการทอดไข่นะครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา
เราจะเอาไข่ไปทอดในกระทะที่ตั้งให้
ไอ้ตัวจริงเรา
น้ำมันเดือดไว้นะครับ
มันไม่เข้าที ต้องเป็นตัวปลอมต้องยอมโดนยอมตัวจริงที่มี
เราจะทอดจนไข่เหลืองกรอบเลยนะครับ
เธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มหรี่ไฟแล้วนะครับไข่มันใกล้จะเหลืองกรอบแล้วนะครับ
แต่บางครั้งลอยเนื้อต่ำใจ
เราตักขึ้นจากกระทะนะครับ
กลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฝืน
ลงในกระดาษซับน้ำมันนะครับ
แต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตาม
ขั้นแรกเราจะใส่กุ้งนะครับ
ทั้งที่ใจ ก็อยากเป็นตัวฉันเอง
แล้วตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ
ดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปล
แล้วก็ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งนะครับ
ง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆข้างใน
น้ำตาลนะครับ
เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที
แล้วก็ใส่
ไป
หอมซอยนะครับ
เธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ
ก็แครอทนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็
ผ่านมาเนิ่นนานฉันยังสงสัย
บีบมะนาวนะครับ
เกิดมีวันใด
แล้วก็ใส่พริกนะครับ
ใจหมดเรี่ยวแรง
ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ
ที่เคยยอมทนที่เคยสับสนมันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพงหากเกินเส้นไป
โอเคน้ำยำรสชาติโอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาหั่นไข่ดาวนะครับ
อยากให้รักเพราะฉันข้างใน สิ่งนอกกายมองไปแค่ผ่าน
เราจะหั่นแบ่งเป็น 4ส่วนนะครับ
อยากให้รักนั้นหวานบอกกันก็ยังไม่สาย ก็เกณฑ์ที่เธอเป็นคนคิดค้นให้ทำผิดถูกยังไงชี้นิ้
ตักไข่ดาวเป็น 4ส่วนเสร็จแล้วนะครับเราจะตักไข่ดาวใส่จานนะครับ
วนำ เธอลองถามฉัน สักคำไม่เคยมี อยากหลบไปเลยบางทีทุกครั้งที่เจอ ก็เปลี่ยนไปตามสังคมเธอเวลาที่เหงาตามเธอ
หลังจากนั้นเราจะตักน้ำยำราดเลยนะครับ
เหนื่อยจนท้อใจ
ตอนนี้ยำไข่ดาวก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราจะเอาข้าวมาโปะไว้ข้างจานนะครับ
แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆ
ยำไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที
ขอบคุณครับ
ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริง สิ่งที่สำคัญ